แล้วศาสนาเอกเทวนิยมไม่มีใครที่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมครับ คือคนเราเนี่ยถ้าทำชั่วนะ ง่ายนิดเดียวครับ ไปนั่งเล่าให้บาทหลวงฟังครับ ไปสารภาพบาปที่โบสถ์ ไปสารภาพบาปกับตัวแทนของพระผู้เป็นเจ้า ก็คือบาทหลวงหรือว่านักบวชในศาสนานั้นๆ โดยเฉพาะในศาสนาคริสต์นะครับ ถ้าเราไปทำความชั่วไว้นี่เราสามารถไปสารภาพบาปกับบาทหลวง ไปนั่งเล่าให้บาทหลวงฟัง บาทหลวงโอเค คุณมาสารภาพบาปแล้วในเวรกรรมของคุณไม่มีอีกต่อไป นี่มันง่ายเกินไปหรือเปล่ากับการที่ว่าทำความชั่วแล้วไปสารภาพบาปในโบสถ์กับบาทหลวง และนี่ในยุโรปโยมก็รู้อยู่การสารภาพบาปนะครับ ในประเทศรัสเซียเนี่ยต้องเสียไม่ต่ำกว่า 10,000 รูเบิล ก็คือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 3,000 กว่าบาท 3,500 ครับ ไปสารภาพบาป ไปฆ่าใครมา ไปนอนกับสามีของใคร ไปนอนกับภรรยาของใครนะครับ ไปทำผิดอะไรไว้ ไปพูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ ผิดศีลข้อที่ 3 กาเมสุมิจฉาจารา ผิดศีลข้อที่ 2 อทินนาทานา ผิดศีลข้อที่ 1 ปาณาติปาตา แล้วไปสารภาพกับพระผู้เป็นเจ้า หรือว่าตัวแทนของพระผู้เป็นเจ้าก็คือบาทหลวง คนเราถ้าทำความชั่วเนี่ย ไปสารภาพบาปกับพระผู้เป็นเจ้าเนี่ย กรรมยังมีติดตัวไหม ยังต้องกลับไปเวียนว่ายตายเกิดไหม ใครช่วยตอบอาตมามาหน่อย อาตมาตั้งคำถามให้โยมตอบนะครับ